ค่ะยินดีต้อนรับนะคะผู้จัดการทีมนะคะผู้ปกครองทุกท่านนะคะเป็นการแข่งขันนะคะ การแข่งขันอายุไม่เกินสิบไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะคะไม่ว่าจะเป็นแขกผู้มีเกียรติผู้ชมนะคะและก็ผู้จัดการทีมทุกทีมนะคะยินดีต้อนรับสู่โรงเรียน ที่สองนะคะเด็กชาย แปดนะคะเด็กชายสุพนัทมณีพัฒน์นะคะเด็กชายอะตอมนะคะหมายเลขสิบแปดนะคะเด็กชายรัชชานนท์ธรรมสานะคะชื่อน้องโบ๊ทนะคะหมายเลขศูนย์ค่ะแล้วก็ คนที่แปดนะคะเด็กชายกฤษดาสุคนนะคะน้องกังฟูนะคะหมายเลขสองนะคะ เก้าเด็กชายอิทธิกรศรีน้อยนะคะ เด็กชายโอเกนนะคะหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะเด็กสิบนะคะเด็กชายพานุวัฒน์
ไป ไปจี้ไปเร็วๆ จบได้แล้ว โอ้มาบอลลงนิ่งๆเดี๋ยวโอมอย่ามั่วดิ เบคอนนั่นพี่ไว้ไม่จิ้มเบคอนอะไรง่ายอ่ะจะหัวบอล อะไรเบคอนเบคอน
หัวไปหัว เพื่อไปยิงไป โอม
ไปไปสปอร์ตเบคอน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 
อายุและก็หมายเลขเสื้อให้เรียบร้อยนะครับ นะครับสำหรับทีมที่มาแล้วนะครับมามาขอรับได้เลยนะครับ
ผมโยงไปลุยเลยลุย โอ้ยช้าเลย ให้กูยิงให้กูยิง ไป เฮ้ย
ที่สนามบาสเลยครับฝั่งนู้นนะครับทั้งหมดเลยนะครับถอยถอยออกไปเลยครับ ผมสัมผัส ลูกบอลครับไม่เป็นไรครับนะครับอ่ะนักกีฬาพักสักครู่นะครับ พักสักครู่ นะครับ ก็
โค้งเข้ากลางแล้วลูกโค้งเล่นกลาง ไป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 
แมวนะแมวอ่ะเออ นี่ทิ้งทะลุไปเลยแมว ลงไปทะลุ โอ้ลูกแมวเออ ช่วยแลกบอลด้วย ให้เสียกันหน่อยวะ
นี่เลยไว้ไม่พลาด ไม่พลาด จิ้ม
ดึงดึงดึง
กับฟิวลงมาหลังกับซันกายก็ได้ลูก
เล่นง่ายๆ ให้ชัวร์แยกออกไป
คู่ต่อไปนะครับอบตลำดวนพบ พบกับบัวลอย เนื่องจากว่าก็ล่วงเลยเวลามาเล็กน้อยนะครับเราก็ไม่อยากให้ไปทับเวลาของคู่สุดท้ายที่จะมืดค่ำนะครับ